สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีความเคลื่อนไหวจากทางด้านรูซี่ชามาประธานบริษัทจัดการการลงทุน Rockefeller International นะครับเธอนั้นเขียนความคิดเห็นลงในสื่อบอกว่า ราคาทองคำดีดตัวขึ้นมาถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วง หก เดือนหลังสุดและอุปสงค์ไม่ได้มาจากกลุ่มต้องสงสัยโดยปกติทั่วไปเช่นนักลงทุนรายใหญ่และก็นักลงทุนรายเล็กที่หาทางป้องกันตนเองจากภาวะเงินเฟ้อและอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงในระดับต่ำแต่ปัจจุบันนั้น การดำเนินการเรื่องของราคาทองคำให้ดีดตัวสูงขึ้นมาจากผู้ซื้อรายใหญ่ทั้งหลายอย่างเช่นธนาคารกลางของประเทศต่างๆผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนรายนี้ระบุนะครับว่าบรรดาธนาคารกลางของประเทศต่างๆลดการถือครองดอลลาร์สหรัฐเป็นอย่างมากและเสาะหาสินทรัพย์ปลอดภัยทางเลือกโดยเวลานี้ธนาคารกลางต่างๆมีอุปสงค์ทองคำคิดเป็นสัดส่วนถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของอุปสงค์ทองคำรายเดือนทั่วโลกสูงสุดเป็นประวัติการณ์และกำลังยกระดับเข้าซื้อมากที่สุดเท่าที่เคยมีมานับตั้งแต่เริ่มมีการบันทึกข้อมูลในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เธอบอกนะครับว่าการเข้าซื้อที่เฟื่องฟูช่วยผลักดันให้ราคาทองคำมันไปแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์และสูงกว่าที่แบบจำลองต่างๆบนพื้นฐานอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงบ่งชี้ว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวพร้อมระบุว่ามันชัดเจนว่ามีสิ่งใหม่บางอย่างกำลังขับเคลื่อนให้ราคาทองคำนั้นเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องชามานั้นชี้ว่าในบรรดาธนาคารกลาง สิบ แห่งที่เข้าซื้อทองคำมากที่สุดในโลกมีถึง เก้า แห่งเป็นธนาคารกลางของเหล่าชาติที่กำลังพัฒนาหนึ่งในนั้นรวมถึงรัสเซีย อินเดีย แล้วก็จีน แล้วก็บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่สามประเทศเหล่านี้กำลังเจรจากับบราซิล และก็แอฟริกาใต้เกี่ยวกับการสร้างสกุลเงินใหม่เพื่อท้าทายเงินดอลลาร์สหรัฐ นอกจากนี้เขายังชี้ว่าอีกปัจจัยที่กระตุ้นให้เกิดการถือครองโลหะมีค่าชนิดนี้คือการยกระดับมาตรการการคว่ำบาตรกดดันสหรัฐ โดยสหรัฐและก็พันธมิตรนะครับที่ส่งผลให้ประเทศต่างๆมากถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เสี่ยงถูกลงโทษจากนานาชาติเพิ่มขึ้นจากระดับ สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ด้วยเหตุนี้ทองคำซึ่งเป็นทรัพย์สินที่เก่าแก่ที่สุดและดั้งเดิมที่สุดเวลานี้จึงเป็นเครื่องมือของธนาคารกลางต่างๆในการต่อต้านเงินดอลลาร์สหรัฐบางประเทศนั้นเริ่มเสาะแสวงหาทางเลือกอื่นหลังจากที่ทรัพย์สินของรัสเซียในต่างแดนถูกอายัดและรัสเซียถูกตัดขาดจากระบบสวิฟต์ซึ่งเป็นเครือข่ายการเงินระดับโลกที่ช่วยให้การโอนเงินข้ามพรมแดนเป็นไปอย่างราบรื่นและก็รวดเร็วโดยทันทีทันใดมันชัดเจนว่าประเทศไหนๆก็สามารถตกเป็นเป้าหมายอย่างที่สหรัฐนั้นได้ทำกับทางด้านรัสเซียนะครับ จากคำกล่าวของผู้เชี่ยวชาญรายนี้ระบุว่าสหรัฐมองว่ามาตรการการคว่ำบาตรเป็นหนทางที่ไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับการต่อสู้กับรัสเซียแต่ในความเป็นจริงการใช้ดอลลาร์เป็นอาวุธได้กลายเป็นสิ่งที่สหรัฐนั้นต้องชดใช้แม้กระทั่งพันธมิตรอย่างไทยและก็ฟิลิปปินส์ยังเริ่มมองหาทางเลือกอื่นแล้วโดยการที่ลดใช้เงินดอลลาร์สหรัฐแล้วก็ไปดำเนินการในการ จัดหาทองคำสำหรับในการกักตุนเอาไว้ในส่วนของธนาคารกลางแต่ละประเทศหนึ่งในนั้นรวมถึงประเทศไทยแล้วก็ฟิลิปปินส์นี่เป็นเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ